บรรยากาศสดๆ ครับ เด็กน้อยซอยจุ บ้านผมก็มีจังซี่แหละครับนี่ เบิ่งได้เลยนี่ครับนี่ เอ้ย แซ่บบ่หำ แซ่บบ่ เบ้ย ยกนิ้วแน่ ยกนิ้วแน่ เยี่ยม เออ บรรยากาศสดๆ ครับ ฝนตก เห็นบ่ เด็กน้อยซอยจุ พู้น เบ้ย ส่ายหัวนำได้ไหมหำ <laughs> แซ่บคัก แซ่บคัก ปลูกฝังครับ เนี่ย คือมีรองเท้าหวาน คือเอารองเท้าไปนำ นี่แหละครับ เด็กน้อยซอยจุ ฝากกดตาม ฝากกดซับสไครบ์นำเด้อครับ ช่องช่างไก่นะครับ ยูทูบ
วิธีนี้จั่งบ่ติดก้นหม้อ จั่งบ่เหม็น จั่งบ่กิน
สวัสดีครับ ใช่นอน ช่างไก่บ่แม่นช่างครับ มื้อนี้วันหยุดเนาะครับ วันหยุดวันอาทิตย์ เมียก็บ่อยู่ พี่ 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 เบิ่งครับนี่ ของแท้ครับนี่ พี่ ใบบักกอก ใบหยังฮะนี่ ใบบักกอก พี่ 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 ดอกกระเจียวนี่ ดอกกระเจียวนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบ้านช่างไก่นี่ หลายแท้ๆ เด้ พี่
ตัวที่บ่ทันได้คือตัวใหม่อะ
พี่ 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 เด็ดเด็ด เด็ดเด็ด
เนี่ย เงินหลายๆ เนี่ย เพิ่นจำได้
พี่ เด็ดเด็ด พี่ พี่ เนื้อสัน เว้ย มา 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 มา
บ่ใหญ่ก็ถอยรถ
มา มา พี่ ว่างๆ วันหยุด คิดอยาก คิดอยากกับพี่น้องพี่นุ่งพี่ บักพริกแบบนี้ เดี๋ยวกัดบักพริกอยู่เบิ่งครับ
ม้วนเป็นตะแตกออก
ตัวละครที่เขา
สมกับซื้อพริกเลยครับนี่
แต่ว่าตัวที่เขามี
เออ ข้าวคั่วนี่ก็เป็นข้าวเหนียวครับ คั่วแบบธรรมชาติ อันที่ขาดบ่ได้ครับนี่ พี่น้อง นี่ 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 ตามซื้อ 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 คิดเอา คิดเอา ตามซื้อ ตามซื้อ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่ง
1,000 แต่ละวันเลย
สิลองให้เบิ่งครับ
ก็ได้เพชรนำ
เผ็ดกะเผ็ดบาน เบิ่งพี่น้อง
รับตัวละคร ถาวรนำไป
แอะ เบิ่งนี่ ตับต่อ ตับต่อครับ พอตับต่อเพิ่นได้มีตอนเดียว เบิ่งครับ กัดเอาพริกนำจังหน่อย
สามารถติดแรงได้ อันนี้ไอ
จังสี่วันหยุดช่างไก่
ลาตกบัตรลาตกบัตร
ผักสลัดแหน่ ผักแตง
ผักใส่ผม
ผักใส่ขมครับผักใส่ขม ใบผักแตง
แบบเก่า
ผักแตง
มีแบบเก่า กดเรือมันจะบอกเปิดมันจะเปิดขึ้นมา
นี่กำลังครับ ดอกกระเจียว
มันมีนะ กดปุ่มหนึ่งใบพอให้บ้านเสื้อดิ
ยกตอนเนื้อขึ้นงามๆแหน่
หนึ่งใบ พี่ขาดกดสิ้นสิ พี่บาน กดอันไหนดีนะ
ผักริ้วครับ
ได้ยัง
บ้านเขาเจ้าไปซื้อเนื้อ เขาเป็นพันตับ
นี่กดไปเลยมีโอกาสได้เอ็ด
บอกนะ บ่ต้องใช้แก้วต้องกัน
โทรศัพท์ใครอยู่ปลั๊กไฟลูก
แรง แล้วเดี๋ยวทางไกลสิร้อยเลือดเบิ้งครับ ลาบร้อยเลือดสูตรบันน้องแขก อย่างที่นะครับ มาอีกแล้วครับพวกจากอเมริกา
<laughs>
เบิ่งสูตรเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ไปอยู่อเมริกาแล้ว
อืม
ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดไอ้
ปลาไหลต้มเป็ด
ต้ม ปลาไหลใส่
ปลาไหล ไอ้ต้นมะขามบ่
ต้นมะขา โอ้ยนี่สุดยอดเลย
บ้านนี่มั้ย
บ้านนี้เพิ่นสิเฮ็ดอัน
เมนูบ้านเมนูซอยจุอะไรเฮา
โอ้ย ซอยจุเมนูซอยจุเบิ่งสูตรการเฮ็ดแจ่วเพิ่นเด้อหวานครับ
เอากาได้ดี
เบิ่งพุ่น
เนี่ยน้ำเพี้ยน้ำเพี้ย
ดี
เพี้ย บีเอาไม่ได้เลยบีดองไว้
ดีดองไว้ดีดองไว้
โอ้ ย ของแท้ได้ดิ
ของแท้ได้นี่ดีดองไว้ขนาดนี้
ชิมชิมชิม
เสียม
ชิมชิมบี
เบิ่ง เฮ็ดหน้าตาม บุ
โอ้ยของแท้ของแท้
ย
เอ้ยเสียบประเด็นก็บ่ให้เอิ้นกินน้ำเนาะ
เอ้ยมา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 
ผู้นึงน่ะน้ำลายไหลอยู่
เชฟ
โอ้ยของแท้ของแท้ บีดองบีดองบี
เลยครับเชฟจากอเมริกาเนี่ยครับตอนนั้นไปอยู่อเมริกาหลักๆกับเป็นไปเลี้ยงงัวให้เขาเจ้านะครับ
กินง่วยผมจะสิดับ
เขาเลยไล่หนีมาบ้านนี้
อ้าวข้าวคั่วข้าวคั่ว
เอ้ยเบิ่งข้าวคั่วด้วยครับข้าวคั่วกับใส่ข้าวเหนียวด้วยครับนี่ คั่ว
คั่วเหลืองๆหอมๆจ้ะ
ตัวเรื่องหอม
ปรุงเข้า
เครื่องปรุงเอาจัดไปเครื่องปรุงตามสูตรเพิ่น
นะ
เฮ็ดจังไหน
เอาน้ำเพียเนาะน้ำเพียน้ำเพียเอาต้มเลยได้ต้มเลยได้ในคาเชื้อเลยได้นี่พี่น้อง
เอา น้ำเพีย ขาเชื่อเรียบร้อยแล้วขาเชื่อเรียบร้อยแล้ว
แมนแมนแมน เพียก็ขมดีเด้เพีย
ขาเชื่ อ ขาเชื่อแล้วเอ้ย
เอ้ย แน่นอนแน่นอน
แท้ ชิมได้
มา
อืม
เอาพริกใส่
ไว้พริกใส่
อันนี้ม้วนเพีย ผสม พริกป่น
พริกป่น
ข้าวคั่ว คนเข้ากันได้ใส่ข้าวคั่วหลายๆเนี่ยหอมๆเผ็ดแขน ผู้เฒ่าว่า คุยบานนี้
เออ เอา ผงกับผงแซ่บผงนัวบ่ใส่บ่น้อครับเฮ้ย
มานี่มันสิขาดได้นี่
นี่
ผงแซ่บผงนัว
เออ
เอ้ยใส่หลายแซ่บหลาย
เอ้ย
เอา
เออ
<laughs> น้ำปลาพี่น้องยอดน้ำปลาน้ำปลา
อืม อืม
ปลายักซ้อน
เออ
สองซ้อน
เออ
เทียบซะแล้วล่ะสามซ้อนพอดีดอก
ชิมซะหน่อยที
<laughs> ใส่บ่ซิมเพิ่น
อืม
อ้าวโอ้ยสีสัน
อามทำ
อ้าวแซ่บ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 บาดนี้
ส่งปาดเนื้อเนี่ยปาดเนื้อให้มันจุ ปาดเนื้อมันจุเนี่ย เอา เบิ่งได้ครับเบิ่งครับ
เอาแย่แล้วล่ะ เอาบาดนี้เอา
ครับ เอาลอง
จุเลยบาดนี้
ใช่เอาลองกันนะลอง ให้เชฟมันกันนะ
โอ้ยมีดจุ้มจิ้ม
เออมีดอลันยิกเอานี่
<laughs>
เอานี่ เอาเนี่ยลองกันนะกูเฮ็ดแก้วเนี่ยแม่มันสิได้สมคำล่ำลืออยู่บ่
มา
เอา
ใส่ซ้อนใส่ซ้อนเลยเด้
มัน เออ
ของดีของดีพี่น้อง
อืม
เนี่ย
มันไม่ใช่ยาม
อืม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 
กับลาบก็ยัง บักอีหยังเจ้าว่านี่บ้านเขาเอิ้น
บักลินฟ้า
บักลินฟ้า
มันแม่นบักลินฟ้าอยู่บอกนะ
บ่
ฟ้าน้อยครับฟ้าน้อย
เออ ลินฟ้าน้อย
มันไม่ใช่ยามมันไม่ใช่ยาม
ยัง
มันเอาก็เนี่ยพี่น้องเอา
ชื่อ เอา
ดินฟ้ากับเซกาเหรอครับ
มา
เอ
ไงจวดจวด
อ
โอ้ยน้ำลายไหล โอ้
เอาเอานี่แก้ข้าวแก้ข้าวแก้ข้าว
มาผิด
โอ้โอ้
มองแล้วหนูต้องมาก่อนตัว มาที่หลังเฮ้ยมันสิแม่นเนาะ
คือ เอา เอา
ไปเนาะ
อืม
มาพี่น้อง
อืม มา
มาเข้ามาหมู่เฮา
โอ้ยบันเข้ามาได้บันที่ร่วมมุ่งกันได้บัน เอา
โอ้ย
ลองกันนะจวดกันนะ โอ้ยสังเกตครับสังเกต
ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้ครับ
โอ้ย
สุดยอด เจ้าพ่ออาม เอานี่ ใครทำให้หน่อยถือวนๆแล้วก็ เอาเจ้าถือกันเลย บ้านนี้ถึงที่ช่างไก่เลยครับนี่ขอนั่งข้างๆกุ๊กเชฟมาจากอเมริกาครับนี่ของแท้นี่
ของแท้ของแท้เอา
เออของแท้ของแท้ของแท้
เดี๋ยวไปเบิ่งอัน
ใส่นอใส่นอแนวแก่ข้าวมีบ่นอ แนวแก่ข้าว
เอาเนี่ยเจ้าข้าวบ้างไม่เพิ่นทุกวันเนี้ยมันจงแม่นตัว
เออ
ตรง
เอ้ยเบิ่ง
แนวแก้ข้าวควันตัวจังจวด มันมีแนวจวดเนี่ย
นี่ ก่อนอื่นตามสู่ช่างไก่นี่เบิ่งนี่ แก้ว
นี่อันนี้เอาอันนี้ก่อนนี่ก่อน
เนี่ย ปลา
มันจังแน่นอนนี่กึบเข้าไปนี่เว้ยขาเชือกพร้อมเนี่ยนี่
นะ สามล้อถือเลขตัวนั้น
ของดีตัวพุ่น
ว่าเป็นสามล้อถือเลข
<laughs>
อืม
รายการรายการ
อืม อำลำ
นี่ขาเชือกขาเชือกขาเชือก
อืมกัดเลยเลย เหรียญฟ้าครับเหรียญฟ้าเนี่ย
เป็นไง
ขมอมลำ
ผมเอาลำว้า
นี่เรื่องของเขา
บ่ต้องเปลืองบีเนาะ พอดีเลยกินกับลาบ
นี่ครับนี่
บ่ไหวแล้วผู้หั่นเนื้อก็โอ้อยากแล้ว
รถล้อสามล้อล้อเหรอ
วัดเรื่องมัน
โอ้ยสามล้อค่ะสามล้อ
ข้าวแห้งข้าวข้าวข้าว
ข้าวเดียวเบิดขวด
ข้าวเดียวหมดขวด
ลองนั่งทั้งพี่
แต่ว่าสูตรบี
ลองนั่งฟังท่านนี่มันจะเห็นเป็นแสงมันเรียกว่าสะท้อนแสง
เออ
พี่มานั่งทั้งพี่เดี๋ยวไม่ได้ทั้งผมนี่พ่อใหญ่นั่งนี่
ของแท้ของแท้
ได้
เอาเบามันเบิดเลย
เฮ้
ยมันก็ล่ำเด็บผู้ดอกมันว่ะ
บ่เบิดบ่หมดก็บ่บ่ได้ได้ทางไกลนี่
มันต้องกึบเหลือทีเดียว
พี่ พี่นั่งพี่นั่งพี่ไม่ใช่กระบอกสะท้อนแสง
ไปนั่งเบิด
เกียรติคนศรีสะเกษได้ครับนี่
บ่เคยกินเนื้อเกลือนี่นะครับกินเทือแรกอ่ะโอ้ยมาอยู่บ้านเพิ่นเลยมาอยู่ยโสนะครับ
เรากินน้ำเบิดได้ดิ
เพิ่นเคยกินเนี่ยเพิ่นเคยกินเพิ่นเคยกินซอยจุนี่นะครับแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมา
เอาพี่
ยังแซ่บ
พี่ผู้แซ่บครับ
คนเมืองเก่า
เออนี่คนเมืองเก่านี่บ้านเพิ่นอยู่อยุธยาเลยครับนี่เออพุ่นเรียกหอดนิ้วเรียกหอดนิ้วครับนี่
ของแท้มันจังซี่แซ่บ
อืม
บ่สดบ่กินครับ มาหลาย
พักพักพักหลาย
มาหลายผู้ไทยกับมา
ผู้ไทยก็มาวันเบิ่งกันนะครับนี่นี่มาจากผู้ไทยนะครับลำลำดีลำลำดีมาจากผู้ไทยผู้มาจากผู้ไทยเพิ่นสิฮู้จักเนื้อแซ่บบ่แซ่บเด้อครับนี่นี่ครับผู้หน้าเพิ่นนี่กรมป่าไม้เก่านี่แต่ว่ามาสอบติดอบตเพิ่นเปลี่ยนอาชีพ
พูดทั้งฟ้าทั้งแข็งบ้าเปย์แบบนี้เลย
นี่เห็นบ่เบิ่งนี่เพิ่นฮู้จักของแซ่บเลยติดมันจังน้อยครับนี่
โอ้ยมันเลยแม่
เนื้อเสียเด้อครับนี่
ไปว่าท่านบ่ได้เด่น
ไปว่าหั่นบ่ได้เด้อครับ
สั่งจองล่วงหน้าเด้เนื้อ
แม่นแม่นต้องสั่งจองล่วงหน้าเลย
ติดมันย่างกระแซบจุกระแซบ
ลูกก็แซ่บ พูดนี่นี่ครับนี่พูดนี่นี่
อันนี้บ่เป็นคนอำเภอเมียงเลยคนอำเภอเมียง
หน้ามาแต่หุ่นอำเภอเมืองนะครับ
เมียงเมียง
เออ
อยู่อำเภอเมียง
เอาลองจูบให้เพิ่นเบิ่งกันนะแซ่บบ่เนาะ
สดสด
เออสด
แซ่บแซ่บมันสด
เออหุ่นพักกับได้บ้านพักกับนี่นี่นี่ปลอดสารปลอดสาร
โอ้ย
หุ่นใบบรินฟ้าครับแซ่บ
ครับครับครับ
นี่ครับนี่ คนเชียงมาจากภาคเหนือนะครับนี่เออ
แน่นอนแน่นอน
โอ้ย
สดเอาไปวันเพชร
แก้วห้องนั้น สิใส่ไอ้ผงชูรสอยู่บ่ยันไหม
ฮะแป้งนัวแป้งนัว
บ่มีนัว
แป้งนัวบ่มีผมสุดแล้วนี่มีแต่แป้งนัว
โอเคนะครับบรรยากาศบ้านๆทางไกล
ทางฝั่งโขงเพิ่นว่าแป้งนัวนะ
มานี่ตาใหญ่นี่ ตาใหญ่เหลือผู้เดียวครับนี่
อันนี้อะไรมันซุ่มลาบบ่เนี่ยลาบร้อยเลือดบ่
เออร้อยเลือดร้อยเลือดร้อยครับ สูตรร้อยเลือดนะครับบัดนี้ เดี๋ยว
ครับตามฤดูกาลครับนี่ นี่ของแท้
ต้องกินย่ำนี่
ต้องกินย่ำนี่
<laughs> เลยย่ำนี่บ่มีกิน
ไปเก็บมามาหัน นี่แหละสมุนไพรห้องครับนี่ กินยังดีนี่คือใบหูเสือ
บ่ถามเขาเจ้า
เป็นยาเป็นสมุนไพรครับนี่
ไอ้หูเสือ
กินหลายบ่ผิดดีเพราะเป็นถ้าพยาธิไม่ได้โต บอลผมบอกเองดอกผมกับฟังมาจากผู้นำกับติงผมต้องแล้วดี
กินมาน้ำทายไปน้ำ
กินเนี่ยผู้ชายกินเนี่ย
สูตรร้อยเลือดร้อยเลือดบานครับนี่เดี๋ยวเพิ่นให้กุ๊กเพิ่นเฮ็ดสูตรร้อยเลือดเด้อบานครับ ว่าอันแถวบ้านช่างไก่มันสิเป็นจังได
ร้อยเลือด
ลาบยังนี่ลาบยโสอยู่บ่
ลาบยโส
ลาบเมืองเก่า
ครับสังเกตการซอยมีดอารันยิกเด้อครับนี่
บ่ถึงกันครบเดี๋ยวมารับเอาเองครับ
นี่บ่ได้เฮ็ดหยัง
ของแท้ต้องมารับเอาเองเลย
เพราะผมก็มาจากหันละครับ
สูตร
มาจากร้านยิงครับก็ง่ายมาอยู่นี่2 เดือนก็กลัวครับ
เพิ่นย้ายมานี่2 เดือนนี่หมดเบียร์มัน10ลังแล้วเด้ครับ
กินสร้างมื้อละห้าหก
เออเพิ่นพูดนี่กินสร้างมื้อละ5-6 ตัวต้องใส่ขวดดีโพ่ด้วยครับมันจังสีแม่นดีแท้
มันของผล
เออ
เอาแล้วเนาะ
ผมตายเอาเรื่องนะครับนิดเดียวนี่ผมตายเอาเรื่องนะครับผมมันว่าสิรถเดียวนี่บี3พกกับบ่ซ้ำยศเดียวเลยครับตัวนี้ของแท้
เอาใส่เกลือหน่อยได้เลยเกลือเออมันยังแข็งเลยใส่เกลือไป
สูตรร้อยเลือดนี่ใส่เกลือจักหน่อยบีจักหน่อย
มาถึงบ่
เดี๋ยวจังไดมันสิเป็นแผ่นขึ้นแข็งกี่เด้พี่น้องเอาเบิ่งได้บาดเด้อ
ชัดด้วยบันมักเพียมักหยังหรอแม่นบ่
แม่นแต่เนื้อสดๆนี่เนี่ยเห็นว่ามันสิแข็งกี่เด้คือเนี่ยสูตรยโสจังซี่ล่ะนี่เนื้อที่เป็นฝานเป็นฝานโลด
คัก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 
มักไว้บัด
มักไว้บัดครับ จักคาว สูตรร้อยเลือด ทีมงานช่างไก่นะครับ แต่ก่อนมันเฮ็ดอยู่ค่ายทหารนี่ เบิ่ง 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 เอาแนวแก้คาวเพิ่นก่อนนี่ อาจารย์
ลาบ ลาบ
แนวแก้คาวเพิ่นก่อน
ผู้พันกิน
มันสิคาวเด้ เพิ่นลาบสู่ผู้พันกินประจำเลยนี่ สุดยอด เอ้ย ใส่หนาน้ำแน่นี่
สุด
นี่ครับ นี่ครับ สูตรร้อยเลือดช่างไก่นี่ เบิ่งครับนี่
เอา
ปาด
ซื้อมาเฮ็ดคอนเทนต์
เลือดสดๆ ครับ เลือดสด
ๆ อาทิตย์หน้ามากินเด้อ ปลาแซลมอนนะ
เบิ่งครับ เบิ่งครับนี่ เติมลงไปครับ นี่หลักการปาดเนี่ยต้องปาดทั้งเทิงด้วยครับ
มีดอลันยิกเท่านั้น
อลันยิกเท่านั้น
ปาดตั้งแต่กระโดดคืออันนี้ยังก็
สดเลย
หวาน หวานเย็น
เอา
เอาแล้วแล้วดิ
นี่ครับ
ข้าวคั่วครับ มันเขา
พริกป่น พริกป่นครับ เอ้ย ไปครับพริกป่น
ตรวจจะเด็ดแล้ว
นั่น
ไปเลย
ใส่เลยครับ
เอามา
ผงนัวเนี่ยครับ โอ้ย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก่อน
ข้าวคั่วสูตรแม่ย่านางนะครับนี่ ติดต่อได้ครับ
บ่เป็นก้อน
เอามือมันแห้งจังได๋
สูตรแม่ย่านางครับนี่ ตัวนี้ ผู้ใดก็คั่วบ่ถืกใจก็ไม่เท่าเจ้าของเนาะ นี่ นี่ ขาดบ่ได้ครับนี่
แป้ง
แป้ง
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังครับ
เกลือใส่แล้วเพื่อเกลือหั่น
เกลือใส่แล้วครับ
เกลือเนื้อ เกลือเนื้อเนาะ ใส่นิดนึง
ใส่นิดนึง
คอยซิมซะเกิน
เอ้ย สังเกตนะครับ แป้งนัวนี่ ของแท้ครับ กินได้แค่ห้าคนเด้นี่
ใส่แล้วบ่เนี่ย
ใส่ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอา นี่คือสูตรแท้
มาแล้ว มาแล้ว นี่นิดนึง นิดนึง นิดนึง ต้นสูตร โอ้ย สูตรสุพรรณ
โอ้ย มันพออยู่บ่ มันพออยู่บ่นี่
ผั
ก ผัก ผัก
ผักนะครับ บัดผัก ผัก
ผัก
ผักรวม ผักรวม
ผักรวมนะครับนี่ ผักนี่ก็คือปลอดสารเหมือนเด้อครับ ปลูกอยู่หุ่น คู่ทดผมครับ
ต่อไปโทเล โทเลบ่ะ โอ้ย
คน คน คน
คน คน คนเนาะ คนเนาะ
คนก็คักเลยดิ
อยากให้พี่น้องได้คุยนำเด้เนาะ สิหวานช่วยๆ
มา
โอ้ย เบิ่งโลด มักบีละเบิ่งโลด
กูเบิ่งละมุดจอมาโลดเด้อ กูเบิ่งละมุดจอเขามาซิมนำกันเนี่ย
มาซิมนำกัน เดี๋ยว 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 ช่างไก่สิลองซิมมันกันนะ มันสิแซ่บบ่เนาะ
มา ซิม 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 ซิม
ซิมนะครับ ซิมนะครับ เอา เดี๋ยวให้เบิ่งกุ๊กคนซิมกันนะครับ แนวแก้คาวคนมาหรอ
เอาแนวแก้คาว แนวแก้คาว แนวแก้คาว ก่อนซิมนะเว้ย เดี๋ยว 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 พี่น้องเอ้ย
น้ำแหน่
น้ำแหน่ น้ำแหน่หั่น
แต่แค่เบิ่งกับบ่แห้งอะเด้นี่ โอ้ย ถ้าพี่เลยสด
มันจะบอก มันจะยังไง มันจะยังไง
เตรียมมา เนี่ย เจ้าบายกันนะ
เอ้ย พุ่น
พี่น้องเอ้ย
เป็นไดเป็นไดเบิ่งแน่นี่
โอ้เบิ่ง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 นี่เกือบเนี่ยมันสูตร
เงี้ยก็ว่าเอา
เออ
เงี้ยเอาสูตรผมตายบ่เรื่อง
เออสูตรผมตายว่าเรื่องนะครับ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่คือกุ๊กแค่ได้ครับนี่เดี๋ยวสั่งเอาเดี๋ยวสั่งไก่ลองชิม
สั่งไก่
เบิ่งนะครับโอ้ยนี่มัน
เป๊ะๆอยู่ว่ะ
พริกสดไปเลยพริกสดไปเลย
พริกสดหั่นใส่แล้วโอ้ยพริกสดไปไหน
นี่ นี่ครับ
แถมไทยตัวแถมไทยตัวนั้น
เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ
อ่ะพริกสดพริกสด
โอเคเนาะ
นี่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 ของแท้ของแท้
สมุนไพรไทย
สมุนไพรไทย
หมุนให้ครับ
ตามฤดูกาล
ไปดู
สมุนไพรไทยกินเข้าไป
ของแท้ของแท้
และขึ้นซื้ออันดับสุดท้ายของเขาเนี่ยดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวครับ
สินค้านะครับ
ตำบลโคงน้ำกัวมี
ปิดท้ายดอกกระเจียวครับมาเด้อครับมาหาทางไก่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาเยี่ยมเยี่ยมนะครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมโอ้ย
ครับครับครับนี่แหละครับคือเชฟแท้เลย
ครับครับครับจาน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 มาตัก
จานมาบานตักตักตักบาน